ดีพี่น้องกำลังจะไปส่งน้องโอไปธันวาก็จะเขาอ่ะกำลังส่งน้องโอกำลังจะไป
กินวะ นี่ไป
คิว
ไปสถานี
สถานีรถไฟเลยจ้ะ
รถไฟไผ่กับคิว
สบายดียามเช้า
<laughs> ลืม
<laughs> แม่นลืมว่า
นี่
กำลังจะไปส่งน้องจ้ะ
สบายด
สวัสดี
สีบายดีทุกคน
จ้ะกำลังจะ
ไอ้แปงสิไปส่งอยู่สถานีรถไฟสิขี่รถไฟแต่หลวงพระบางไปอุดมไซ
แม่น
ไปอุดมไซไปเหนือ
แม่น
ไปเนี่ย
แม่น
มีโอกาสสุดนี้กับมาฮู้จักมาเป็นครูกีฬาเพิ่นอยู่ที่
เป็นครูกี เราเป็นครูกีฬา
แม่น
ภาระภาระ
ภาละ
แม่น
<laughs> ให้เพิ่นไปส่ง
บ่เป็นหยังจ้ะยินดีต้อนรับเนาะเดี๋ยว
โอกาสหน้ามาก็สิได้มาหาอีกแหล้ว
แม่แล้วมาแวะให้น้อง
แม่นยินดีต้อนรับเช่นกันเนาะ
มามามาเป็นครูกีฬาเพิ่มอีก
หาน้องธันวา
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ไอ้แป้งก็ไปลิ้นนำมืดมือเนาะอยู่ตัดกวางซี
แม่นแม่น
แม่น
เพิ่นเพิ่นพาไปเที่ยวแล้วเมื่อวาน
มื้อนี้ก็ มาส่งอีก
แม่นบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวไว้เพื่อตามมาก็มายามใหม่
เพื่อหน้ามาจังค่อยไปเที่ยวนำกันเนาะ
แม่นแม่นโอเคจ้ะ
วันนี้มีเวลาน้อยโพด
แม่นแม่นเวลาก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งสถานีรถไฟนี่จ้ะ
เออ
สถานีรถไฟว่าเป็นแนวใดของสถานีหลวงพระบางเนาะ
น้องเกียวจะไป
เดี๋ยวไปรับชมตอนไปฮอดเนาะจ้ะ
โอ้โห
ทางไปรถไฟจ้ะ
น้องเกียวไป
นี่สถานีอันนี้แม่นเส้นทางไปรถไฟเลย
น้องน้องเกียว แม่เอ้ยแม่เอ้ยน้องเกียวแต่ดีเลยเด็กแม่เอ้ยน้องเกียวไป
อันนี้แม่นเส้นทางไปคิวรถอ่าไปสถานีรถไฟพี่น้อง
มีลายอยู่เนาะอู
แม่เอ้ยตกกุก
รับชมกันเลยพี่น้องเลย
เอาวะ
ตกกุกไก่
ลายวะ
ทางก็ยังบ่ดีเถื่อจ้ะกำลังอันเพิ่นกำลังแปลงอยู่จ้ะมันก็เลยว่าอยากยังบ่ดีแนวนี้เพิ่นก็เริ่มแปลงไปแล้วจ้ะแต่ว่าอีกประมาณสี่ห้าเดือนก็คือสิเสร็จ
ใหญ่
ลองเบิ่งก่อนบางที
ตอนนี้มาฮอดสถานีรถไฟแล้วพี่น้อง
น้องมัน ลำบากไปอุดมไซ
เข้ามันดี
หืม
ลำบากเลยนะลำบากก็มีเนาะ
เด้นี่
เขาพุ่น
ผมมันเข้า
โรงงานเขาอะนะ
โรงงานก็จะ
รถก็จะหลายหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อยากเลยนี่มันกระเป๋าน้อยมันมีสองกระเป๋าเด้
เมื่อกี้โทรไปหาแม่ มีไปเห็นอย่างนี้มันมืดมืดมันจะเป็น
ทางก็ยังบ่ดีเลยพี่น้อง
เป็นไปว่า
มันกำลังซ่อมแปลง
เพิ่นกำลังซ่อมแปลงทางอยู่
มีได้ไปกิน
บริเวณฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้เรากำลังจะเข้าสถานี
ดีเด้อ
ลูกคอแก้ม
บัว
เปิดจะเบิ่งสถานีอยู่ทางหลัง
กำลังทางเข้าพี่น้อง
จากที่เราไม่เนี่ยเนาะ อันนี้อันนี้เป็นของเจ้า
ฮอดแล้วพี่น้อง
ยังไม่รู้เลย ไม่ได้ซื้อจากกัน
ร้านของเขาอ่ะ
ลาสเอา ลาสปั่นเกม
ขัก
มีอันเดียว
แม่เอ้
อยู่ได้เนาะ
ลาส
ยอันนี้
ขักอยู่ขัก
มักตัวมันเป็นขาตั้งสูงๆได้
รถก็จะหลายช่วงนี้คน
เอาแล้ววันนี้เราเริ่มสามแยกแล้วนะวันนี้
มาใช้บริการหลายพี่น้อง
มาฮอดแล้ว
ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วพี่น้องเขามาฮอดแล้ว
ฮอดแล้วนะสามโมงตกฮอดแล้วสองโมงสิบสี่นาทีทุกคน
อันนี้ก็มาส่งน้องโอ๊คก็ฮอดแล้วเนาะ
อ่า
กำลังจอดรถอยู่นะ
เดี๋ยวจอง
กำลังหาที่
รถตู้ก็ได้เฮ็ดเวียก
กำลังหาสถานที่จอดรถนะ
ดีขนาดเนาะ
ตรงนี้เป็นคิวให้เนาะ
อันนี้เป็น รถก็หลายหลายรถติดพี่น้อง
ติด
อืม
โอ้สติกในทีวีเนาะ
อ่าสเต็กแล้ว
อืมเนี่ย
ดูแก้วดูแก้วแก้ว
แต่เช้ามันได้ยี่สิบคนละสเต็ก
หาบ่อนจอดรถอยู่พี่น้อง
นี่มันเหรียญสองสองร้อยสาวอยู่อ่ะ
รวมใส่อีก
มาแต่เช้าแต่ว่ามันรถติดหลาย มาติดอยู่บ่อนใกล้สถานี
สเต็กแล้ว สามสิบนาที
แต่บ่อนรอบๆเพิ่นก็ยังบ่แล้วเทื่อพี่น้อง
นว่านี้อันนี้เลย
มีห้องน้ำอยู่บ่เนาะ
เอาแหละปวดท้องขนาดนั้น
นี่อยู่สถานีกับพี่อ่ะ
กินเหล้าทางสะดวก
แล้ว
จอดไม่ได้หรอก
เครื่องเครื่องไม่ดี
ก่อนเนาะ
พอแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้อง มีแต่มาส่งน้องโอ้ซื่อๆแต่ว่า บ่ได้ไปดอก อันนี้มีแต่มาส่ง อยากมาเห็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง อันก็มาเบิ่ง ว่าสิงามส่ำใดก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ได้ฟังได้ชมกัน ว่างามส่ำใด ว่าเป็นแนวใดเนาะสถานีเพราะว่าเพิ่นยังสร้างแต่ก็ยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าหนทางก็ยังคุกคิกคุกคิกอยู่แต่ว่าเพิ่นกำลังสร้างเนาะ รอบๆพี่น้อง จะเป็นแนวนี้
เอาเลย
อ่าโอเค
มายืนทำไมเนาะ
สวัสดีทุกคนมื้อนี้
สบายด
สีวัสดีน้องอู้แล้วก็สวัสสวัสดีทุกคนเด้อมื้อนี้มาส่งน้องสาวไป ขึ้นไปเที่ยวอุดมไซเนาะเพิ่นก็เลยว่ามาส่งอยู่สถานีก็เลย
ดอยแมน
นี่นี่
มา ถ่ายคลิปนำน้องๆเนาะ
แมน
ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แป้งพลัดถิ่น channel เด้อแล้วก็ช่วยติดตามช่วย
แมน
subscribe ให้แป้งพลัดถิ่นเด้อแล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้แป้งพลัดถิ่น channel เด้อจ้ะขอบใจหลายๆ
เจ้า ฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องไอ้แป้งนี่เด้อแต่ว่าโอกาสหน้าอู้สิกลับมาหลวงพระบางอีกอาจจะมีคอนเทนต์ร่วมกันเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายๆอย่างเนาะแต่ว่าช่วงมามื้อนี้อันมางวดนี้มันเวลาจ้อโพดก็เลยแบบ
แม่น แม่น
ได้ไปลิ้นนำกันน้อยเดียวแล้วก็ไอ้แป้งเพิ่นก็มาส่งเนาะแล้วก็พวกเราสามคนก็สิเดินทางไปอุดมไซต่อเพราะว่าตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วพอต้องไปแจ้งปีละเหลือเวลาประมาณสิบปลายนาที
แม่น เลยเลยได้ๆก็ขอบใจเนาะเดินทางปลอดภัยเบิดทุกคนเด้อจ้ะ
ก็ ขอบใจเด้อ ยินดีที่ได้รู้จัก
เลยเลยเช่นกันเช่นกัน
<laughs> อบอุ่นหลาย
อ่า
ตากล้องก็ขอบใจเด้อเป็นตากล้องแน่ ขอบใจ
บ๊ายบายเลยเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ย
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายทุกคนเดินทางปลอดภัยจ้าเดินทาง
ใจหลายๆขอบใจเพื่อนนึงขอบใจฝากขอบใจไอ้แน่
โดยโดยโดย โดยโดยโดยเช่นกันบ๊ายบายได้ว่าบ๊ายบายเพิ่นได้ลูก
ธันวา
บ๊ายบายเพิ่นได้ลูกบ๊ายบาย
ธันวา
เรียนนั่นบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก โดยโดยโดยบาย เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้ก็ เก็บบรรยากาศรอบๆไปให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะสถานีรถไฟ เก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะ ถ่ายว่าเป็นใดๆสิพาขึ้นไปโซนเทิงเด้อพี่น้องเด้อ พาขึ้นโซนเทิงเนาะ พาขึ้นโซนเทิงนะ อันนี้ดาแมนทางย่างขึ้นพี่น้อง ย่างขึ้น แต่ว่ามันมันจะบ่เพียงน้องเพราะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดตามภูเขาเนาะ อันนี้จะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วเพิ่นจะ ขุดลงมาแล้วก็เฮ็ดเป็นสั้นเป็นผักเป็นผักลง อันนี้ก็ ทางลง บริเวณบ่อนจอดรถพี่น้องทางมาเลยพี่น้องทางมา นี่ทางมาบ่อนจอดรถอันนี้ทางขึ้นไปแจ้งปี้พี่น้อง แต่ว่าเฮา สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ทางในเนาะโซนในว่าสิเป็นใดๆไปเบิ่งนำกันพี่น้อง กำลังขึ้นไปพี่น้อง จะเป็นผักเป็นผักมาสิ คนมาแจ้งมาซื้อปี้นี่หลายมาใช้บริการนี่ หลายเจ้าเพราะว่าสังเกตเบิ่งแต่ว่าตอนมานี่ รถจะเต็มอยู่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้บนสูงเด้อพี่น้อง นี่ฮอดแล้วพี่น้อง ส่งอันนี้ของสถานีอยู่หลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะแม่นโซนบ่อนซื้อปี้พี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องมารอถ่าซื้อปี้ เยี่ยวหยา ยาวเลยพี่น้องยาวไปเลย มันยาวๆหนึ่งพี่น้อง เนี่ยแต่ว่าแป้งบ่ได้ไปใส่ดอกแป้งมามาส่งน้องอู้เนาะ น้องอู้ล้องซานก็เลยว่าได้เก็บภาพบรรยากาศของ สถานีรถไฟให้พี่น้องได้เบิ่งอันนี้แม่นบ่อนซื้อปี้เนาะพี่น้อง อันนี้แม่นทางเข้าพี่น้อง ทางเข้านี่เพิ่นก็จะกวดละเอียดเนาะ ป้องกันความ ได้ป้องกันเพิ่นจะมีสถานตรวจเนาะ พี่น้อง กวดเครื่องกวดต้องเพิ่นก็เป็นระบบเคร่งครัดหลายพี่น้อง จะมี สถานอ่าเจ้าหน้าที่เนาะมากวด มาเช็คเบิ่ง ใหญ่พี่น้องใหญ่อลังการดี เด้อพี่น้องจะได้ลาคลิปเดี๋ยวเด้อจะได้กลับบ้านแล้วหลังจากส่งน้องขึ้น รถไฟเนาะแต่ว่าน้องบ่ได้ขึ้นดอก แนวใดกะ แนวใดก็ฝากเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ฝากติดตามช่องแป้งพลัดถิ่นเด้อพี่น้องเด้อฝากกด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องสิได้ลาคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่การติดตามเด้อจ้าขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย